Feature ไฟล์ก็ สี่ แปด สี่ สี่ ไอ สี่ แปด หก หก กดไฟล์ ถ้ามันมีระวางในนี้อยู่มันจะโชว์ข้างล่าง เรา double click เข้าไปเลยที่ชื่อระวางข้างล่าง อ่า มันแล้วก็ปิดไป มันจะโชว์ตำแหน่งให้เรากลางจอ ถ้าของใครย่ออยู่ก็ขยายออกมา ขยายก็หมุนเมาส์ขึ้นบน ย่อก็หมุนเมาส์ไปหน้า อ่า ขยายมาพอประมาณ ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม ใครไม่ได้บ้าง ทวนนะอันนี้ ได้ ข้างหน้าได้ไหม ได้ไหม อ่า ก็เลือก ก็เลือกที่ผมบอกว่าเลือกที่เนี่ย select feature สีเขียวขาว มีลูกศร คลิกเข้าไป แล้วกดเลือกไปก่อนอันหนึ่งระหว่างที่เราเดิน คลิกเข้าไป มันจะกลายเป็นสีฟ้าฟ้าให้เราเลือก เสร็จแล้วเราเลือกระหว่างที่สองกดชิปค้างไว้ ระหว่างอะไร สี่แปดหกแปดใช่ไหม อ่า อีกอันนึงก็ห้าศูนย์หกหกนะ อ่า ได้เป็นสามระหว่าง กดชิปค้างไว้
สี่แปดหกแปด ห้าศูนย์หกหกอ่ะ
สี่แปดหกแปด
อ่า
อ้าว กดชิป กดเสร็จแล้วนะ ก็ปล่อยชิป ก็ปล่อยชิปได้เลย แล้วคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลระวางเนี่ย ชั้นข้อมูลเดิมที่เป็นระวางเนี่ย คลิกขวา เออ แล้วก็ไปที่ selection เออ create layer
ตัวไหน create layer
เออ selection create layer
เดี๋ยว
คลิกเข้าไปเลย อ่าเนี่ยพอคลิกเสร็จมันก็สร้างให้เราข้างบนอัตโนมัติ
select เดี๋ยว select layer
เออ ไอ้ตรงเนี้ยเราก็ล้างมันไป ล้างเมื่อกี้ที่วิดีโอมันบอกว่าให้กดสีขาวข้างๆใช่ไหม คลิกเข้าไปมันก็ล้างของเก่าไป แล้วก็เราลองปลดระวางดูดิ เนี่ย มันก็ทำสำเนาให้เรา อันนี้คือวิธีการทำสำเนาตำแหน่งที่เราจะเดิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้ present ได้ง่าย เราบอกว่าเนี่ยเราเดินเดือนเนี้ยเรากดคลิกเดียวก็มันจะแสดงสีให้เรา
เดี๋ยว select select layer selection
create layer
นะ
create
เนี่ย
เออ คลิกเข้าไป